สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่อีกแล้วนะวันนี้พี่ก็มากับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองซึ่งจะเป็นทางด้านของกิจกรรม สายฟุ้งฟิ้งหรือว่าสายหวานนั่นเองครับซึ่งจะเป็นทางด้านของ อะไรวะเอ้ย ให้ลุ้นให้ลุ้นเองให้ลุ้น มาเดี๋ยวพี่จะ บอกเลยแล้วกันก็คือกิจกรรมทางด้านของยูนิคอร์นนั่นเองซึ่งเข้ามาจะมี2แบบด้วยกันจะเป็นหมวกกับรองเท้านั่นเอง แต่ก่อนไปดูกันฝากน้องๆกันกดไลค์กด
Okay.
sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองโอเคปะ พร้อมกันแล้วหรือยังพร้อมแล้วก็เช็คเพชรของน้องๆก่อนนะครับผมว่ามีกี่เพชรและ กิจกรรมนี้พี่ว่าน่าจะไม่หมดเยอะนะ พี่เลยเตรียมมาแค่525เพชรน่าจะพอนะมาดูกิจกรรมแรกกันดีกว่ากิจกรรมแรกก็คือ หมวกยูนิคอร์น นี่อันนี้นั่นเองซึ่งเข้ามาตั้งแต่วันที่ 24 ไปจนถึงวันที่ 6 สิงหากันเลยทีเดียวนะผม
Okay.
สำหรับใครที่แบบว่ามีหมวกองค์หมวก F เนี่ยพี่บอกแค่นี้ว่าชิดซ้ายและนี่ผมจะเป็นรองเท้ายูนิคอร์นไปมาดู skin หมวกกันดีกว่านี่ skin หมวก F ยังชิดซ้ายนะครับใส่ได้ทั้งชายหญิง เหมือนกัน แต่ว่าผู้ชายมันจะเฟี้ยวกว่านะพี่ว่านะ มาดูทางด้านผู้หญิงผู้หญิงก็จะเป็นประมาณนี้มี2แฉกให้ด้วยนะ หางของน้องนี่เอง ไม่ใช่หางเป็นผมต้องบอกเอ้ย นี่ผู้ชายมันเท่กว่านะพี่ว่านะ ดูดิ นี่ หมวกองค์หมวก F ชิดซ้ายอ่ะบอกแค่นี้ในราคาแค่699หรือว่า700เพชรนั่นเองสำหรับน้องคนไหนชอบสายคิตตี้เอ้ยไม่ใช่คิตตี้ชอบสายยูนิคอร์นก็สามารถมาซื้อได้นะผมซื้อทีเดียว จบไปเลยใส่ได้ทั้งชายและหญิงมาต่อมาจะเป็น กิจกรรม รองเท้ายูนิคอร์นนั่นเองซึ่งจะเป็นรองเท้าที่เข้ามาใหม่ล่าสุด และจะมี skin ice wall ให้ด้วย และน้องๆถามว่ามีแค่ ยูนิคอร์นนะครับพี่ไม่ใช่นะผมมันก็คือ นี่เลยภายในกล่องจะเป็น รองเท้ายูนิคอร์น เอ้ยอันนี้ไม่ใช่นะผมเอ้ยมันคือข้างล่างนั่นเองข้างล่างจะเป็นรองเท้า นะ มีฟุ้งฟิงด้วย <laughs> ใครชอบฟุ้งฟิงก็สามารถ เข้าไปจัดกันได้นะผมแล้วก็ต่อมาจะเป็น skin ไก่และคูนั่นเองก็ประมาณนี้แล้วผมแบ่งกัน2ฝั่งฝั่งหนึ่งไก่ฝั่งหนึ่งคูณ วะอย่างเฟี้ยว ไปหาจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะผมสำหรับใครคนไหนชอบคูณหรือว่าชอบไก่และนี่ผมนี้พี่ชอบมากกว่าเพื่อนเลยนะก็คือกระเป๋านั่นเองกระเป๋ายูนิคอร์นเยอะดอก กระเป๋าก็ประมาณนี้เลยนะผมนี่ เป็นปีกแบบ มินิมอลเล็กๆนิดนึงต่อมาจะเป็นรองเท้าเสือ รองเท้า หมี อันนี้มันตำนานปะเฮ้ย และนี่จะเป็นสีแดงนะผมอันนี้พี่ก็มีแล้ว ต่อมาจะเป็นสีเหลือง และอันนี้จะเป็นพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลิงหรือเปล่า น่าจะลิงมั้ง หรือว่าไม่ใช่ ต่อมาก็จะเป็นกระต่ายนั่นเองนี่ ฟุ้งฟิ้งแล้วก็มีกระต่ายขาวให้ด้วยนะผมและคู่สุดท้ายก็จะเป็น แพนด้านั่นเองก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็ส่วนต่อมาจะเป็นโทเค็น9731ประมาณนี้เลย ใช้โทเค็นแลกได้นะผมรองเท้ายูนิคอร์นก็ประมาณ50เฮ้ยชุดงัวก็80 ice wall 20ปีก30รองเท้าก็จะเป็น20 20 20หมดเลยนะครับผม ชุดผู้ชายก็80โทเค็นเหมือนกัน มา ซึ่งนะผมกิจกรรมนี้6กล่องแรกลด 40% นั่นเอง สำหรับ6กล่องแรกนะผมแล้วก็ต่อมาจะเป็นอันนี้เลยกล่องละ25เพชรเข้าใจไหมคือซื้อสูงสุดได้เคียม6กล่องเท่านั้นนะผม ลดสูงสุด 40% ไปจัดไปนะผมใครงบน้อยก็สามารถเป็นเจ้าของรองเท้าได้นั่นเองไป iPhone มันเสียดายนิดนึงก็คือมันไม่สามารถกดแบบไปเปิดหน้าใน เขาเรียกอะไรนะในคลังได้นั่นเองมันต้องเปิดหน้านี่เลยมา
Okay.
ไม่พูดพร่ำทำเพลงหรอกนี่แน่19โทเค็นอุ้ยขาดโทเค็นเดียวเชด เอาวะแล้วดวงพี่มันมานะครับน้องๆมา จัดไป ฮึบ ฮึบ มันต้องมาแล้วปะ ฮึบ ขอสัก2โทเค็นก็ได้มา เปิด โอ้โห1โทเค็น เอาเป็นว่าถ้าน้องคนไหนซื้อ6กล่องพี่รับประกันได้เลยว่า100เพชรอะ100เพชรก็ได้ skin รองเท้าแล้วนั่นเอง แล้วก็น้องคนไหนยังไม่มีคู่ไหน สามารถมาแลกได้นั่นเองแล้วน้องคนไหนที่แบบว่าเอ้ยพี่ผมมีครบทุกคู่แล้วยกเว้นยูนิคอร์น ก็สะสมโทเค็นไปเรื่อยๆนะผมจนครบ50โทเค็นปะ ประมาณนั้นแหละมั้ง <laughs> พี่ลืมแล้วเฮ้ย นี่นะผมก็ 40% จำกัดเพียง6กล่องเท่านั้นนะผมก็ไปหาซื้อกันได้นะผมสำหรับน้องคนไหนที่แบบว่างบน้อยแต่อยากมีรองเท้าหมีเหมือนคนอื่นเขา ไปจัดกันได้100เพชรก็ได้นะพี่ว่านะ100เพชรก็น่าจะได้ประมาณ20โทเค็นหรือว่าถ้าน้องดวงดีกว่านั้นก็ อาจจะได้เยอะกว่านั้นก็เป็นได้นะผม มันอยู่
Okay.
ขึ้นกับดวงของน้องๆนั่นเอง และนี่นะผมจะเป็น skin ice wall กระเป๋า ต่างๆนานานะผมก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้ มา ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับน้องคนไหนสุ่มไปแล้ว แลก skin คู่ไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะผม มาจัดสักกล่องหนึ่งถ้าออกเยอะสุ่มต่อนะ โอเคดูเรื่อง <laughs> เชีย25โทเค็นเอ้ย25เพชรได้1โทเค็น จะเลินนะ โอ้โหมาขอแลกรองเท้าสีชมพูคู่ในตำนานเลยแล้วกันครับผมคู่อื่นก็งานๆนะแต่คู่นี้มันสามารถใส่ได้เฉพาะผู้หญิงนั่นเองไอ้สีชมพูอันนี้ไม่ใช่อันนี้สีแดงอันนี้นั่นเองนี่สามารถใส่ได้เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะผมของผู้ชายพี่ก็มีแล้วพี่มีสีน้ำเงินผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นั่นเองมาแลกไปเลยครับผมนี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมรองเท้าหมีหรือว่ารองเท้ายูนิคอร์นนั่นเองแต่ยูนิคอร์นไม่ได้แววแวว <laughs> มาโอเคครับผมก็หลังจากพี่ไปแต่งตัวมาก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมสำหรับการแต่งตัวสไตล์ผู้หญิงนั่นเองซึ่งถ้าไม่แต่งถ้าแต่งไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะผมเพราะว่าพี่ไม่ค่อยเล่นตัวผู้หญิงนั่นเองพี่แต่งไม่ค่อยเป็นนะตัวผู้หญิงนะ <laughs> ขนาดผู้ชายพี่ยังใส่แบบชิวๆเลยเฮ้ยมันไม่ต้องแบบมันอยู่ที่ฝีมือไงครับน้องๆถึงอาจจะเอ็กหน่อยละกันและพี่ลืมบอกเลยก็คือกิจกรรม top up นะผมเติมครบรับหน้ากากยูนิคอร์นนั่นเองในราคาแค่199เพชรรับไปเลยนะผมผ้าปิดปากอันนี้เลยมีปีกของยูนิคอร์นซ้ายขวา2ด้านเหมือนกันนะผมแล้วก็ที่สำคัญคือ99เพชรรับ EXP จำนวน500หรือว่า5เลเวลนั่นเองโอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมรองเท้ายูนิคอร์น6กล่องแรกลด 40% นะผมน้องคนไหนไปจัดมาแล้วได้กี่โทเค็นไปแลก skin คู่ไหนไปอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะผมหรือว่าน้องคนไหนแบบว่า6กล่องไม่พอครับพี่ผมจัดสุดเนี่ยไปถึงยูนิคอร์นอ่ะ <laughs> ไปถึงยูนิคอร์นหมดกันเท่าไหร่อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะผมพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาหมดกันไปเท่าไหร่แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมมาดูกันนะผม I say goodbye yo.